ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปฏิสัลลานสูตร สูตรนี้ก็จะว่าด้วยเรื่อง ให้หลีกเล่นอยู่ในที่สงบสงัด เพื่อให้รู้ชัดความเกิดและความดับของ รูปนามสังขาร เนื้อความในพระสูตรนี้ ก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในที่สงัด ภิกษุผู้หลีกเล่นอยู่ในที่สงัด ย่อมรู้ชัด ตามความเป็นจริง รู้ชัดอะไรเล่าตามความเป็นจริงนั่นก็คือ ภิกษุรู้ชัดความเกิด และความดับแห่งรูป ความเกิดและความดับแห่งเวทนา ความเกิดและความดับแห่งสัญญา ความเกิดและความดับแห่งสังขาร ความเกิดและความดับ แห่งวิญญาณ ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรสังยุตตนิกาย ขันธวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่17ข้อที่6หน้าที่19ฉบับมหาจุฬา อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่เพื่อให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง ว่าในพระพุทธศาสนาหรือว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ให้ พุทธบริษัทของพระองค์นั้น ให้อยู่ในที่สงัดอยู่ในที่หลีกเล้น เพื่อที่จะเจริญจิตภาวนา เพื่อให้รู้ชัดความเกิดความดับของ รูปนามสังขาร นี่เป็นจุดประสงค์ของพระพุทธศาสนา และพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ในพระสูตรนี้ ตามที่อาตมานำมากล่าวอ้าง แต่ว่าผู้ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาไม่ชอบที่หลีกเล่นไม่ชอบที่ไม่ชอบความสงบไม่ชอบความสงัดแล้วนี่ ก็จะมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็นี่แหละถ้า ไม่ประพฤติตามคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าประพฤติตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ก็จะมีความสงบมีความสงัด ไม่ทุกข์ใจไม่ลำบากใจ ที่สุดของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก็คือให้รู้ความเกิดความดับของรูปนามสังขาร เพื่อมรรคผลนิพพานอันเป็นคำสั่งสอนสูงสุดในพระพุทธศาสนานั่นเอง ก็ขอเชิญเจริญพรบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม เพื่อ แนวทางของตนเองไปสู่ที่ดีที่งาม อาตมาภาพขออวยพรให้ญาติโยม